สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วัดภูมินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระแล้วก็ไปทำบุญด้านบนกันนะครับไปไหว้พระกัน ตอนนี้เราได้ดอกไม้มาแล้วนะครับโอ้นี่มีน้ำมะขามด้วยสิบบาท มีแบบหลายอย่างเลยเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะครับตอนนี้ก็คือเป็นการงดจุดธูปเทียนนะ โอ้โห พญานาคเก่ามาก <laughs> พญานาคเก่ามากนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน จะพาทุกคนไปไหว้พระ แต่ว่าในเมืองเราอาจจะไม่ค่อยได้ไปที่อื่นๆเพราะว่าเรามาพามาหลายรอบแล้วนะอุ๊ยบุรณะ สาธุ อ๋อเขาบูรณะหมดเลย เนี่ย ก็คือให้ไหว้ฝั่งด้านนี้นะครับ โอ้บูรณะ สาธุ นี่คือวัดภูมินทร์นะครับแต่ว่าตอนนี้คือพระพุทธรูปบูรณะ ซ่อมแซมอยู่ ก็จะ ได้ดูบรรยากาศแบบด้านข้างแทนนะครับอันนี้คือเป็นรูปอ๋อนี่ไงรูปที่เขามีชื่อเสียงหน่อยก็จะเป็นกระซิบรักเนี่ยเห็นไหม นี่ อ๋อไป เดินดู นี่ไง อันนี้เป็นจำลองเนาะ สวยงาม บรรยากาศนะครับ ภายในวัด สวยดี ครูบาศรีวิชัย นี่ อ๋อ ก็คือแบบ อันนี้คือห้ามใครมาถ่ายรูปห้ามใช้แฟลชนะครับ แล้วก็อย่าจับเนาะเพราะว่ามันเก่า เห็นปะ บรรยากาศเนาะ เก่ามาก ไป เดินรอบแล้ว หมดแล้ว นี่เป็นภาพโบราณ อันนี้เป็นรูปรูปที่ เอ่อเกียวซิบลับนะที่ดังๆเอาไปทำแบบ ของฝากอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ โอ้โห ออกมาทางด้านนี้ คือ <laughs> พญานาคแบบ ขลังมากเลยทุกคน ดูดิ คือเป็นแบบว่าเป็นปูนแล้วก็มีแบบตะไคร่น้ำมีมอสมีอะไรเงี้ย แบบว่าเกาะเนาะ อันนี้คือบรรยากาศนะฮะ ก็ น่าจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะเพราะว่าอันนี้คือแบบวัดภูมินทร์ก็เป็นวัดที่แบบอยู่กลางเมืองแล้วก็เขาจะมีอันนี้ด้วยอ่ะมีแบบพระธาตุช้างคำแต่ว่าตอนนี้คือบูรณะตรงนี้อยู่ น้องหมา วินี่ <laughs> น่ารักมาก <laughs> โอ้ยไป นี่ทุกคนบรรยากาศ ด้านนอกนะ ก็จะเป็นฟิลประมาณนี้ ชิลมาก อู้สวยงาม แดดดีเนาะกลางวันมันแบบแดดจัดเงี้ยนะ นี่ สามารถแบบ มาเดินมาเดินเล่นเดินอะไรเงี้ยได้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแบบ คาเฟ่อเมซอน อันนี้ก็จะมีเป็นพวกแบบ พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะฮะด้านใน สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเดินอู้สวยมากเลยตรงนี้เนาะ ตอนนี้อยู่ที่สถูปเจดีย์พระมาลัยโปรดโลกนะครับ ไปเดิน นี่ข้างในก็จะเป็นฟิลแบบนี้ มี ต้นแบบต้นงิ้วมีแบบหั่น มีอยู่ในกระทะทองแดงอะไรอย่างนี้นะฮะ เต็มเลย พระพระมาลัยอยู่ในนี้นะ เดินอ้อม เดินอ้อมมาทางนี้ พามาเดินดู โอ้โห สวยดี นี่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  โอ้ ด้านนี้แบบเห็น พญานาคแบบชัดเจนเลย เนี่ย ปกติแล้วตรงนี้นะครับวัดแล้วก็เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นลานกิจกรรมต่างๆนานาถ้าเป็นวันแบบ เอ่อ ที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีถนนคนเดินอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมเขามีงานเหมือนงานวัดอีก จุดหนึ่งนะ วันนี้ก็เลยอาจจะไม่มีน่าจะไม่มีตรงนี้เพราะว่าเขาไปอยู่งานกันหมดเนาะ ด้านนู้นที่เห็นอยู่วัดพระธาตุช้างคำนะครับ แล้วก็อันนั้นพิพิธภัณฑ์เนี่ยที่มีต้นลีลาวดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่บรรยากาศประมาณนี้ นี่เลยนะครับ สวยงาม โอ้โห นี่เลย ด้านข้างนะเดินรอบแล้ว ฝั่งด้านนี้ก็มีฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบคาเฟ่ ไป ไปนั่งแบบเล่นๆเนี่ย ใกล้ๆนี้ไหม นี่วัด วัดภูมินทร์นะครับ ประมาณนี้แหละ พามาแวะเฉย